ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลง mod ของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้ map ใน Red Dead มีแต่หิมะนะครับ โดยไม่ต้องโหลด mod เพิ่มนะครับ เราจะใช้แค่ mod Rampage นะครับ ก็มาลงกันเลยนะครับ ถ้าใครลง mod พื้นฐานเสร็จแล้วนะครับ ก็โหลดเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเวอร์ชันล่าสุดมันใช้ไม่ได้ก็ไปโหลดเวอร์ชันเก่าๆดูนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ก็โหลดเวอร์ชันนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ มาทำให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ เห็นหลายคนไม่ติดบ้างเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมครับ รอ 5 วิมันก็จะดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งลง mod พื้นฐานนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนที่ผมลบ mod พื้นฐานหรือลบทุก mod ออกก็คือผมจะไปฟาร์มตัวละครนะครับ ฟาร์มเงินฟาร์มทองในโหมดออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็เลยต้องลง mod พื้นฐานใหม่ อันนี้ยังไม่มี Rampage นะครับ ต่อไปเราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ก็คือ Rampage ของผมนะครับ กดเปิดมันขึ้นมาได้เลยนะครับ ให้เราคลุมดำ2ตัวนี้นะครับ กด Copy จากนั้นมากดคลิกขวาที่ว่างตรงหน้าเกมของเรานะครับ กด Paste ไปได้เลยนะครับ กด Continue เราลงประมาณนี้นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ว่าการที่จะทำให้ map มีแต่หิมะนี่มันต้องทำยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับ เมื่อกี้มันก็จะขึ้นหน้าจอสีดำๆกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แปลว่า Rampage มันใช้ได้นั่นเองนะครับ ก็ลองกด F5 ได้เลย มันก็จะติดนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้โหลดเวอร์ชันภาษาไทยมานะ ก็ให้เราไปที่ World นะครับ เรามาที่ Weather นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ Snow Level ก็ปรับเยอะๆเลยก็ได้นะครับ สัก 500 นะครับ สูงสุด จากนั้นเราก็เลือกคำว่า Snow Mode นะครับ ติ๊กถูก map ของเราก็จะเปลี่ยนจาก map ธรรมดากลายเป็น map ที่มีหิมะนะครับ เหมือนกับโหมดออนไลน์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมนะครับ ว่าเหมือนออนไลน์แค่ไหนนะครับ โดยที่ไม่ต้องลง mod แยกอีกต่างหากนะครับ เหมือนในโหมดออนไลน์เลยนะครับ อะไรผมมีหนังสัตว์ เดี๋ยวเอาไปขายก่อนนะครับ เป็นหนังสัตว์หรือว่าเป็นบั๊ก ไอคนขายไม่อยู่อีก โอ้เอากระต่ายตก ช่างมันนะครับ นี่คือที่วาเลนไทน์นะครับหิมะ What the hell อะไรล่ะ กูขี่มาไอเวน <laughs> ผมก็ปรับ2อย่างนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองโรดนะครับ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ warp ไปเลย เดี๋ยวค่อย warp ไปที่เซนเดนิสแล้วก็แถวทะเลทรายนะครับ ความรู้สึกแบบในโหมดออนไลน์มันเข้ามาในหัวเลยนะครับตอนนี้
Yeah.
โดยวิธีนี้ผมก็ได้เจอเองนะครับ หลังจากที่ผมลองกดเล่นๆไปนะครับ ก็ลองกดแล้วมันก็เป็นโหมดหิมะ ผมก็เลยจะเอามาบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าทำยังไง เผื่อสำหรับใครที่อยากได้บรรยากาศแบบโหมดออนไลน์นะครับ วันคริสต์มาสอะไรแบบนี้
Out of the damn way!
ตอนนี้โหมดออนไลน์ก็มีแฮกเยอะอยู่นะครับ ถ้าเรากลัวแฮกเราก็เข้าบ้านหรือเข้าร้านปืนสักร้านนะครับ มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้นั่นเองนะครับ
He's my best friend.
อันนี้ก็หาแต่เก วินนะ ครับ
He left me. I lost him. I mean, I
ไปเซนเดนิสดีกว่านะครับ รถก็เป็นประมาณนี้นะครับ สักตรงนี้ก็แล้วกัน warp มา teleport นะครับ หมุนรอบตัวเพื่อให้ map มันโหลดนะครับ โหลดเร็วขึ้นสำหรับผมนะครับ นี่คือเมืองเซนเดนิส หิมะก็จะเยอะมากเลยนะครับ ผมว่ามันมีอยู่แล้วนะไอโหมดหิมะเนี่ย Rockstar เขาทำไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมหลักเขาก็ปิดไว้นะครับ เป็นไง โหมดออนไลน์ชัดๆเนี่ย
Alms for the blind?
ตาแก่ขอตัง ขอทาน
Hmm? Oh, is someone there? Hello?
<laughs> ขโมยมันเลยนะครับไอ้นี่มันแกล้งตาบอด รู้ได้ไงก่อน
Hello? Is someone there? Can you spare anything for a blind man?
ให้เงินขอทานได้ไหมครับ ที่จริงผมลง mod ไทยไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผมลืมไป refresh ใน Mod Manager นะครับ ก็คือกด Play มาเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองให้เงินดูสิ
Here you go, friend.
Oh, bless you, mister. Truly, you're a saint.
แหมจับ มือ กูโดนด้วยนะ
Yes, sir, there should be more people in the world like you. God bless.
ถ้าเราอยากเป็นคนดีเราต้องให้เงินมันนะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะครับ
Whoa, hey!
You know,
ก็ต้องทำ อย่างนี้นะเปิดโปงมัน
you seem real perceptive for a blind man.
Oh, who said that?
You really blind?
มึงตาบอด จริงๆใช่ไหม
You lie to me again, I'll shoot you dead.
ถ้ามึงโกหกกูอีกครั้งกูยิงมึงตายแน่
Okay, I ain't really blind. Just take it easy. Well, <laughs> I'll be on my way.
อ้าวแล้วเงินที่เราให้มันอยู่ไหนวะ อยู่ในหมวกแต่ว่ามันหายไปแล้วนะครับช่างมันนะครับเป็นเศษเงินนะครับไม่ต้องไปเสียดาย เราจะไปไหนกันต่อไปที่ทะเลทรายนะครับลืมแต่ว่าขอขี่ม้าดูหิมะแป๊บหนึ่งนะครับ โหมดหิมะโอ้โห ตรงนี้โคตรหนาเลยเริ่มหิมะตกแรงขึ้นแล้วนะครับเรายังไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะครับ ผมไม่อยากเข้าไปที่ร้านเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวมันจะบักค้างนะครับก็ไปที่ แถวทะเลทรายนะครับ โอ้ ไม่ได้ลงมอดเปิดแมปไว้นะครับช่างมัน ผมจะต้องปิดนะครับผมเล่นเป็นอาเธอร์ตำรวจจะจับนะครับเข้าเขตทะเลทรายปุ๊บตำรวจจับปั๊บเลยนะครับ ไม่ได้จับเลยจับเป็นมันจับตายมากกว่านะครับ ผมก็จะมาเลือก ไม่ให้มี sniper ที่นิวออสตินนะครับก็ปิดไปนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับจะต้องไปปิดโหมดตำรวจมาจับด้วยนะครับ Never Wanted นะครับ แบบนี้เราก็ไปที่ทะเลทรายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลึกๆเลยนะครับ รอแมปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับมันขึ้น Wanted Dead or Alive นะครับจับเป็นหรือจับตายก็ได้ที่แน่ๆตำรวจจับตายแน่นอนครับ
Yep. Yeah.
โอ้
Easy now.
มีหิมะถึงแถวทะเลทรายด้วยแล้วเนี่ย ขับมาอย่างเดียวมันไม่มันนะครับ มันเห็นไม่ทั่วถึง จะต้องโนคลิปไปเลยนะครับ <laughs> ทะเลทรายมีหิมะ แล้วก็เป็นภารกิจที่เรากับ เซดี้นะครับตอนเป็นจอห์นมาสตันกับเซดี้ก็มา ทำอะไรสักอย่างทำ quest เราจะไป แถวนี้นะครับอ๋อมันอยู่ที่ ฟาร์มแม็กฟาเรนนะครับของบอนนี่นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่า Rockstar เขา ทำ map ให้กว้างทำไมแต่ว่าไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ เอามาใช้ในโหมดออนไลน์แทน อยากลบ map ทิ้งโอเค ใครขี่มา รถเกวียนนะครับ ก็มีคนเผาศพนะครับ มีโรคเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหิมะทั่วเลยนะครับ แต่ว่าหิมะในโหมดออนไลน์ที่ผมเข้าไปแถวทะเลทรายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีหิมะนะครับ แต่นี่มันขาวหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดโหมดหิมะใน Rampage นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะครับไว้เจอกันใหม่ mod หน้า ไม่ว่าจะเป็น mod อะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ อยากให้ลง mod อะไรสอนอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดี บ๊ายบาย